อะไรกันเอ่ยเขาทำอะไรกันเอ่ย เขาทำอะไรกันเอ่ยวันนี้ อันนี้อะไรคะ ไอ้ยาไฮยาตัวใหม่ใช่ไหม ว้าวนี่ไฮยาตัวใหม่นะคะ นี่เรามาดูเนื้อครีมด้านในนะคะว่า เนียนละเอียดมากๆนะคะ สารสกัดแต่ละตัวเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็นำพาสารสกัดเนี่ยเข้าไปสู่ชั้นผิวได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าของเราเป็นนวัตกรรมนะคะ liquid crystal นะคะ สารสกัดแต่ละตัวมั่นใจได้เลยว่าทำหน้าที่ดีมากๆนะคะ เนาะเข้าไปบำรุงชั้นผิวของเราได้สว่างกระจ่างใสมากๆค่ะ นี่เลย ครีมเจลอีฟนะคะ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมที่บริษัทนะคะ เป็นโรงงานผลิตนะคะ อันนี้เป็นห้องนะคะที่ไว้ QC นะคะ เกี่ยวกับสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่จะใช้ในขั้นตอนการผลิตสินค้าอีฟแต่ละตัวนะคะ ซึ่งทุกคนมั่นใจได้เลยว่าทุกขั้นตอนมีการ QC นะคะ ตรวจสอบมาตรฐาน ตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็สินค้านะคะ ทุกตัวก่อนออกจาก โรงงานเพื่อส่งตรงถึงมือของลูกค้าอย่างปลอดภัยทุกตัวนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ เราจะมีนะคะพนักงานนะคะที่ท่านใส่หมวกสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นหน่วยงาน QC นะคะ ส่วนตรงนั้นเป็นเจ๊เก๋นะคะ ก็กำลังคุยข้อมูลกันอยู่นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เดินทางมารับสินค้าอีฟนะคะ ถึงที่บริษัทเลยนะคะ มาเยี่ยมชมโรงงานด้วยเนาะแล้วก็เลยแวะรับสินค้าด้วยนะคะอันนี้ข้างหลังเป็นกองสินค้าอีฟนะคะ กองทัพอีฟนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ กองทัพแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆนะคะ เนาะ โอเค
วันนี้นะครับพาตัวแทนนะฮะมา เยี่ยมชมโรงงานด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้รับสินค้ากลับบ้านด้วยฮะล็อตใหญ่นะฮะล็อตนี้ก็ลั่นออเดอร์มาครึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวเรามารับสินค้านะครับที่โรงงานกลับบ้านเราโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้นะครับ นี่เลยทุกคน สต็อกของเราวันนี้ที่เราจะเอาสินค้าของเรากลับนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ
ว้าว
เรื่องของ
จุกๆเลย
จุกๆเลยนะครับ เรานะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วที่สำคัญตอนนี้คือเรารับสมัครตัวแทนนะครับ ในการสร้างทีมงานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากทำธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือว่าอยากขายครีมออนไลน์นะครับ ติดต่อมาหาพวกเราได้เลยนะครับ VIP 10 V9 นะครับ หา น้องชา น้องอันได้เลยนะครับ นี่ฮะวันนี้ออเดอร์มาแล้วนะครับครึ่งล้านนะครับ วันนี้เราจะเอากลับบ้านด้วยนะครับไหนๆวันนี้น้องอันก็มา
จะไปหมดหรือเปล่า
ต้องลองดูนะว่าหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
<laughs> จะไม่หมดหรือเปล่า
ก็ เช่นเดิมคันเดิมนะครับ น้องมะลินะครับ Honda Freed ของเรานี่เองนะครับ
น้องมะลิ
จะเอาสินค้ากลับนู่นนะฮะน้องมะลิอยู่ด้านนู้นนะครับ
ไหนน้องมะลิ น้องมะลิอยู่ด้านนี้นะคะ วันนี้น้องมะลิบุกบริษัทอีฟนะคะ
วันนี้ บุกบริษัทนะครับ
บุกบริษัทนะคะ มาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอากลับหมดไหม
นะ
<laughs> โอเคนะครับ
คะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปขอเช็ค เราไปเช็คของก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะ
ยกขึ้น
ดู
นี้นะคะ มาเยี่ยมชมโรงงานนะคะ อันนี้เป็นป้าย DNA นะคะ นี่เลย อันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทุกคน นี่ VIP 10 V9 นะคะ ป้าย DNA EVE นะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวลากลับบ้านแล้วนะคะ ส่งท้าย บ๊ายบายค่ะ